ครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Click125i ปี 2019 นะครับว่า วันนี้ผมแต่งอะไรไปบ้างครับ อันดับแรกก็ มาดูที่ข้างหน้าก่อนเลยครับ อันนี้เป็นฟิล์มไฟหรี่หน้าของ Click125 นะครับ หาซื้อได้ที่ Lazada ราคา 250 บาท จริงๆมันต้องติดด้านในนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากแกะโคม มันจะทำให้ น้ำเข้านะครับ ถ้าเราแปะกาวไม่ดี ก็เลยติดด้านนอกไปก่อน แล้วก็นี่ลงล้อขอบ 17 ครับ เป็นขอบอาร์กอน ยางข้างหน้าก็ 50/100 ครับ ข้างหลังก็ 50/100 เหมือนกัน โหลดโช้คหน้า 1 นิ้วนะครับ เนี่ยข้างหน้า 1 นิ้ว แล้วก็ ต่อไปก็ไปดูข้างหลังครับ อันนี้เป็นท่อคลิก125ตัวเก่านะครับผ่าหมกเปิด ใส่อาร์ม PCX ตรงนี้มันไม่ตรงนะครับ เพราะว่า ผมเคยไปขยับมัน แล้วก็ แปลงโช้คคู่หลังนะครับ อันนี้เป็นโช้คชโย 265 ราคาก็ประมาณ 1,500 นะครับ คู่หนึ่ง ทำโช้คคู่นะครับ แปลงเอา วิธีแปลงก็ ใส่อาร์ม PCX ครับใส่ท่อ PCX แล้วก็ เจาะโครงด้านบนนะครับ เอา น็อตตัวผู้ตัวเมียครับร้อยยึดกับตัวยึดโช้คข้างบนนะครับ แล้วก็ต้องตีถังน้ำมัน ทุบนะครับ ให้มันบุบให้มันหลบโช้คนี่ครับ เราจะได้ใส่โช้คได้ แล้วก็ กรองเลสครับ กรองเลสของ PCX นะครับ เอามาใส่ได้ ซื้อมา 450 บาทครับ นี่ครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยนี่ครับ คันนี้ลูกเดิมนะครับ ไล่ข้าง ขูดชามไล่เม็ดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ท่อ ขูดชามไล่เม็ดก็ ขูดชามไล่เม็ดของผมอยู่ที่ 1,200 ครับ ให้โรงกลึงทำให้ ช่างที่รู้จักกันทำให้นะครับ 1,200 ช่างขูดชามไล่เม็ดแล้วก็ปรับองศาชามนะครับ 1,200 บาท แล้วก็ แค่นี้ครับไม่มีอะไรครับ ท่อ PCX ก็ได้มา 900 บาทนะครับ ใต้เบาะผมเคยติด regulate ครับ แต่ตอนนี้เอาออกไปแล้ว แรกมี regulate อยู่นะครับ แต่ว่า ผมถอดออกไปแล้วครับ นี่ก็เบาะเอกนาทองนะครับ อันนี้ผมซื้อเบาะเอกนาทองแบบ ใส่ได้ทุกรุ่นมาครับเอามาหุ้มเองครับ เอามาให้ร้านหุ้มให้ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ แค่นี้ไม่มีอะไรครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ ช่องเพิ่งทำใหม่ครับ จะเป็นช่องเกี่ยวกับรถนะครับ รถสายพาน รถคลิก125ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ